บาท
อันนี้ได้เงินเดือน100
ฮะ
ได้ 100
ช่วยถือหน่อย
แต่การเช็คบิลกับทำเงินเดือน
ได้ อ๋อ
ได้เงินเดือน100
หนูเป็นคนทำเหรอลูกเอกสารเนี่ย
ใช่ครับ
ใส่ซองใส่อะไรนี่หนูเป็นคนทำเงินเดือนให้พนักงานเหรอต่อไปหนูมาทำหน้าที่แทนแม่ได้ไหมครับ
ใช่ ไม่ได้
ทำไมอะครับ
เหนื่อย
เหนื่อยแล้วทำอะไรไม่เหนื่อยจ๊ะ
นอน
นอน มันใช่เหรอลูก ฮะ ลูกเธอยังไง ได้ดั่งใจเธอไหมครับ
บอกว่าไม่จ้างค่ะโมริดาก็ไม่จ้างค่ะ
ฮะ ยังไงลูก นี่เตรียมจ่ายตังค์นะครับจ่ายเงินเดือนไม่ใช่เหรอครับ
แจกพร้อมผ้าห่มด้วย
อ๋อโอ้โหผ้าห่มดีด้วย
พี่ควรจะได้ห่มเมื่อคืนด้วยใช่ไหมคะ
ทำไมผมไม่ได้เมื่อคืนนอนหนาวมาก
Mom, I get
อ่ะคนแรกเป็นใคร
โอเค
ฮะ
หนูได้คนแรก
หนูได้คนแรก
นี่อยากได้ผ้าห่มอีกด้วยค่ะ
อ่ะ ให้ลูกหนึ่งอัน
ไม่หนูอยากได้สี
สีอะไร
เหลือง
สีเหลืองเอาสีเหลือง
มีสีอะไรบ้าง
ให้ลูกหนึ่งอัน
ไม่ หนูดูสีก่อน
คือมีทุกอย่างเลยอะค่ะ
ฮะ
อยากได้ทุกอย่างเลย
หนูต้องมีทุกอย่าง
อยากได้ทุกอย่างเพราะนกยูงก็อยากได้ทุกอย่างอ่ะสีเหลืองลูก
อะค่ะ
ไม่หนูดูอ่ะ
อ่ะ นี่นะครับเต็มไปหมดเลย
นกยูงอยากได้ทุกอย่างเลยอะค่ะ
ทุกคนมารอไม่ได้มารอของขวัญนะครับรอเงิน
<laughs>
รอเงินนะครับ อ่ะ ได้มาจนได้นะครับ
แต่ตลอดเพิ่มสำรองไม่ต้องละ
ไป นู่นไปจ่ายตังค์
พี่สาย
แม่ ไหนอ่ะ
หนูหาอยู่
ใสสิ
จะเจอไหม
อันนี้ เป็นเดือนแรกที่นกยูงทำเอง
นกยูงเป็นคนทำเหรอ
ทั้งหมด
นกยูงทำเองทั้งหมดเหรอ
ใช่ค่ะ ถ้าผิดอะไร ฝ่ายบัญชีใหม่ด้วย
ไม่ แม่เป็นคนให้
ฝากใหม่บัญชีใหม่นี่พี่ใสนะคะ
ใครอันนี้ใครหวัดดีด้วยนกยูงหวัดดี
สวัสดี
โอ๊ยเอาสีน้ำตาลมาแน่นี่ให้สวัสดีปีใหม่พี่สาย เอาเสื้อให้ใส่ตัวใส่ได้ ใส่เอสก็ได้
พี่
สวัสดีค่ะเอาพี่แอนสีอะไรสีชมพูไหม
ค่ะ
ชมพู
ได้
อ่า พี่แอน
สวัสดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ซองเดียวเหรอพี่ ใช่ค่ะสวัสดีปีใหม่พี่ปุ้ยค่ะ
สวัสดี
แล้วซองอ่ะ
นี่มือใหม่ทำบัญชีนะคะ
อันนี้ป้าแม่ป้าอันนี้ป้า
สวัสดีปีใหม่ ป้ามิทีนมานี่เร็ว
สวัสดีปีใหม่
ป้ามิทีนสี
สีเขียวแม่
เขียวนี่เขียวเข้มนี่
ซองเงินนะซองเงิน
น้ำย้อยข้างบน
ไหน
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ไปตามพี่นุชพี่อีทเลยมาค่ะ
Did we drop it?
นี่วันนี้ ได้เป็นคนจ่ายตังค์นะครับ
ครั้งแรกครั้งแรก สวัสดีปีใหม่ค่
ปีใหม่ อืม
รู้สึกภูมิใจไหม
แจกให้หายหนาวไปเลยนะคะ ทั้งเสื้อทั้งผ้าห่ม
น่าเกลียดของเกลียด
อ่ะ พี่ดาว
ค่ะ ขอบคุณปีใหม่ เสียอะไร พี่ได้เอาอย่าง
พี่บอกสีอะไรก็ได้มั้ง อันนี้ก็ได้ อันนี้
ขอบคุณค่ะ
สีนี้แล้วกัน
ได้ ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี ไม่มีคนไหน
ได้หลายอย่างนะ
ดีปีใหม่จ้าน้องยงสวัสดีปีใหม่ค่ะ ดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
นี้เก่าแก่มากตั้งแต่สร้างรีสอร์ทนะครับ จนทุกวันนี้นะยังอยู่นะครับ
ตอนนี้เป็นใครคะกวาดใบไม้ โดยเมย์ สวัสดีปีใหม่ค่ะ หมดแล้วเต็มมือ mission complete สำหรับการทำงานครั้งแรก
ไปเล่นต่อ